ผู้หญิงสามารถละหมาดตะรอเวียห์ที่บ้านโดยลำพังดีหรือไม่ครับหรือว่าไปละหมาดที่มัสยิดกับอิหม่ามดีกว่าครับเชค
ผู้หญิงเนี่ยสำหรับการละหมาดนะครับมันมีหะดีษตายตัวชัดเจนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีบอกว่าศอลาตุลมรอะติฟีบัยติฮาอัฟฎอลุมินศอลาติฮาฟิลมัสยิด การละหมาดของผู้หญิงในบ้านย่อมย่อมดีกว่าละหมาดที่มัสยิดนบีไม่ได้บอกนะ
ละหมาดอะไร
อะไรแต่อันนี้แน่นอนเนี่ยหมายรวมทั้งฟัรดูและสุนนะห์
อ๋อครับ
หมายถึงฟัรดูและสุนนะห์และนบีพูดถึงมัสยิดในมัสยิดของท่านเองนะซึ่งการละหมาดในมัสยิดของท่านนบีเนี่ยมันพันเท่าอยู่แล้วนะครับ
อืม มีผลบุญหลายพันเท่าครับครับ
แสดงว่าการละหมาดของมุสลิมะในบ้านนี่แม้ว่าจะเป็นฟัรดูหรือสุนนะนี่นะย่อมดีกว่ามัสยิดแน่นอนนะครับผลบุญที่ท่านจะได้หรือปรารถนาได้จากมัสยิดเนี่ยท่านได้จากบ้านแน่นอน
อืม
แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามุสลิมะบางท่านก็อาจจะมองถึงเรื่องอื่นเช่นการฟังกุรอานการอยู่กับมุสลิมีนอาจจะทำให้มีคุชัวมากกว่าถ้าเขาปรารถนาอยากจะละหมาดในมัสยิดนี่ห้ามเขาไม่ได้
อืม ครับ
ถ้าเขารู้สึกว่าละหมาดที่บ้านไม่มีคุชัวจะละหมาดที่มัสยิดดีกว่าห้ามไม่ได้ถ้ารู้สึกว่าอยากจะละหมาดที่มัสยิดเนี่ยจะรู้สึกอ่านกุรอานแล้วร้องไห้มากกว่าที่บ้าน
อืม
ก็ห้ามเขาไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่
บางที บางท่านอยากละหมาดยาว
อ่าก็ก็ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่แล้วแต่เหตุผลของเขาอะนะห้ามไม่ได้ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่าที่บ้านที่บ้านดีกว่าอย่างแน่นอนครับ
แล้วแต่ครับครับ ครับผม ครับผม